สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษานะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่อาชีวศึกษาได้มีการเปิดตัวกิจกรรม อาชีวศึกษาเกษตรอัจฉริยะ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตรค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม อาชีวเกษตรอัจฉริยะ Agritronic at อาชีวะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างแรงผลักดันเชิงบวก ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ ในการพัฒนาเกษตรกรของประเทศไทย และการนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นความร่วมมือกันค่ะระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยกิจกรรมดังกล่าวจะเป็นการเตรียมความพร้อมของคน และสร้างระบบให้มีภูมิคุ้มกัน รองรับการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์โลกปัจจุบันของประเทศไทย ที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายบริบท ทั้งที่เป็นโอกาสและข้อจำกัดของการพัฒนาประเทศค่ะโดยเฉพาะด้านความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เกษตรอัจฉริยะนะคะจึงเป็นหนึ่งในประเด็นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ ประชากรไทยนะคะยังจำเป็นต้องทำงานในภาคการเกษตรกว่า 27 ล้านคน ซึ่งคิดเป็นประชากรกว่า 2 ใน 3 ของประชากรทั้งประเทศจึงอาจกล่าวได้ว่าเกษตรกรเป็นทั้งพื้นฐานและรากเหง้าของความเป็นไทย ดังนั้นการพัฒนาเกษตรกรจึงเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ แต่ในสภาวะการปัจจุบันนั้นเรายังคงขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรกรเป็นจำนวนมาก อีกทั้งอายุเฉลี่ยที่เพิ่มมากขึ้นของเกษตรกร ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงาน แม้ว่ารัฐบาลนะคะจะมีนโยบายในการส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาศึกษาด้านเกษตร เพื่อนำไปประกอบอาชีพเกษตรเพิ่มมากขึ้น จะเห็นได้ว่าการพัฒนาทักษะการเกษตรของเยาวชนอาชีวศึกษา เกษตรกรรุ่นใหม่จำเป็นต้องพัฒนาในเชิงเกษตรอุตสาหกรรม รองรับการพัฒนาเศรษฐกิจไทย และจำนวนของประชากรโลกที่เพิ่มมากขึ้น การปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการเกษตร จึงมีความจำเป็นที่จะต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการผลิตหลากหลาย ดังนั้นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในครั้งนี้จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ Handy Sense ระบบเกษตรกรแม่นยำฟาร์มอัจฉริยะผนวกเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ตรวจวัดสภาพแวดล้อมทางการเกษตรและระบบควบคุมการทำงานอัตโนมัติที่ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่สามารถลดต้นทุนการผลิตใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสู่การเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิต